มาแนะนำวิธีการตั้งโซ่ง่ายๆนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆมองมาที่ฝั่งโซ่นะครับจะมีลูกยางตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับให้เพื่อนๆเอาไขควงแบนนะครับผมงัดออกแบบนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับสังเกตดูในรูนะครับลองเอาไขควงดันขึ้นแบบนี้นะครับนี่นะจะสังเกตได้ว่าโซ่หย่อนมากๆนะครับมันจะต้องให้ตัวนะครับหรือว่าระยะฟรีได้แค่นิดเดียวนะครับผมแต่นี่คือระยะฟรีเยอะมากนะครับเอาจริงๆผมว่าในการที่เพื่อนๆจะตั้งโซ่เพื่อนๆน่าจะพอได้ยินเสียงมันอยู่แล้วนะครับก็แคกก็แคกก็แคกนะครับเสียงของโซ่หย่อนนะครับวิธีการตั้งโซ่ก็ไม่ยากเลยนะครับผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับก่อนอื่นนะครับเราจะคลายน็อต2ตัวนี้นะครับก็คือเบอร์10กับเบอร์12นั่นเองนะครับผมก็จะแนะนำให้เป็นประแจแหวนแบบนี้นะครับนี่เบอร์10แล้วก็เบอร์12นะครับก่อนอื่นเราก็มาคลายน็อตหางปลานะครับเราจะใช้ประแจนะครับคลายน็อตหางปลาออกเลยนะครับนี่เพื่อนๆจะสังเกตนะครับเมื่อเราขันออกแบบนี้นะฮะเบอร์10กับเบอร์12มันตามกันมาแบบนี้นะครับผมถามว่าได้ไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเราอยากจะแยกออกเพื่อให้มันตั้งง่ายเราก็จับเบอร์12ไว้นะครับแล้วก็มาจับเบอร์10แบบนี้นะครับมันก็จะสามารถแยกออกมาได้เป็นอิสระแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราตั้งโซ่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ